คนกินเผ็ดอย่างผมนี่ไม่ไม่ค่อยโอเคครับสวัสดีวันนี้ก็อยู่กับอยู่กับน้องตุ๊กติ๊กคนเดิมนะครับ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็อยู่กับยำทะเลเด้อก็มีนี่ ปูม้า
Okay.
นี่ปูม้า กุ้งสด ก็หอยแครง ก็ ผักก็จะมีอันนี้นะครับแตง ไม่ไหวแล้ว หิวไม่ไหวแล้ว มา กินกันเลย หวานมาก ตัวใหญ่ๆเลยครับ โคตรน่ากิน อย่างหวานเลย อร่อยมาก อืม ต้องแบบนี้เลยดู รสชาติ พอดีครับ แต่ไม่ค่อยเผ็ด อ่อนมากเลยไม่ค่อยเผ็ดเนี่ย คนกินเผ็ดอย่างผมนี่ไม่ไม่ค่อยโอเคเลย <laughs> หอยแครง อืม Arhoi ปูม่าหวานมากเลยครับ ยังหวาน อืมตัวใหญ่ๆเลย มันต้องจัดแล้วเนี่ย ดูคลิปเสร็จแล้วมันต้องจัดแล้ว มาครับมาช่วยกินหน่อย ของอร่อย แซ่บๆ ดูครับตัวยังใหญ่เลย แถวนี้บักบะละจักหน่อยนี่ มะระเขียวๆ แซ่บขนาด ดูครับ เนื้ออย่างแน่น ทำกินเองง่ายๆนะครับเนี่ย น่าจะมีน้ำเก๊กฮวยนะ เก๊กฮวยจงมา เช้งมาแล้วมาแล้วดูดีดูดีดี ดูครับดู ทีเดียวสามตัวเลยครับ อืม ดูครับดู กุ้งเน้นๆ ครับก็วันนี้ก็ จบกันไปแล้วกับ อี พี ยำทะเลนะครับ ก็ ฝากกดสับตะไคร้ใบมะกรูดใบมะม่วงใบมะนาวนะครับว่า ก็ฝากกันด้วยนะครับวันนี้ก็ ไปแล้วสวัสดีครับ